อ่ะ นี่
อ่ะเดี๋ยวก่อน คุณนี่ไม่เคารพลูกค้าเลยนะ
ก็ฉันรอคุณจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวที่ติดฉันไว้ทั้งหมดก่อนไงล่ะคะ แล้วฉันถึงจะเคารพนะคะ คุณลูกค้าค่ะ
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะรอให้ผมมีเงินก่อนเถอะผมจะซื้อทั้งร้านเนี่ยมาเป็นของผมแล้วผมจะจ้างคุณมาเป็นภรรยาของผมแล้วมาทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมกินทุกๆวันเป็นไงล่ะ
วันนี้มันวันอะไรเนี่ย ถึงได้มีคนมาฝันลมๆแล้งๆแถวนี้
จริงๆนะถ้าผมรวยอ่ะผมจะซื้อรถสปอร์ตมารับคุณให้ทุกคนอิจฉาไปเลยเป็นไงล่ะ
ใครให้คุณมารับไม่ทราบ ไอ้ขี้โม้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณพูดแบบนี้แปลว่าคุณไม่เชื่อผมใช่ปะ
เอ้า ทำไมวันนี้มาช้าจัง
นี่เงินค่าก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด
ไม่ใช่ดิ วันนี้เงินเดือนออกเหรอ หรือว่า นายโดนหัวหน้าด่ามา
คือผมจะไปจากที่นี่แล้ว
ไปไหน
คือผมผลงานดีหัวหน้าเลยให้ไปทำงานต่อที่ต่างประเทศ
ก็ดีแล้วนี่ ไปต่างประเทศจะได้ภาษาด้วยเนาะ แล้วนี่คุณไปกี่ปีอะ
4-5 ปี
4-5 ปีเลยเหรอ ทำไมมันนานจัง
หรืออาจจะไม่กลับมาเลย
คุณนี่ก็เป็นคนดีเนาะ ยังอุตส่าห์เอาข้าวก๋วยเตี๋ยวมาคืน นายคิดว่าเขาจะกลับมาไหมอะ หลังจากวันนั้นเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย อ้าว มาแล้วเหรอ เอาแบบเดิมนะคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย มาดูรถสปอร์ตนี่ดิ สวยมากเลยอะรีบๆมาดูเร็วเร็ว
<laughs> รีบกินเถอะค่ะที่รัก เดี๋ยวลูกก็เลิกเรียนแล้ว
เธอ ไม่มีเธอ เออรอต่อเลยเธอ รอต่อเลย
เฮ้ย
สุดหล่อคะ เรามาแลกไลน์กันไหมอะ
ผมมีเมียแล้วครับ
ฉันไม่สน ฉันสนแค่คุณ หรือว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับฉัน แต่ถ้าคุณชอบฉันอะฉันว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะ
ผมรักเมียผมมากครับ
คุณรักเธอ รักเธอเพราะอะไรอะ ถ้าให้ฉันเดานะ เธอคงอายุมากกว่าคุณแน่ๆเลย ถึงหอบสังขารลากตัวเองมาที่นี่ไม่ได้อะไม่งั้นนะ คุณคงไม่มานั่งคาเฟ่คนเดียวแบบนี้หรอก
แล้วคุณล่ะ ชอบผมเพราะอะไร
ก็คุณทั้งหล่อ เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ดูอบอุ่น แล้วก็อีกเยอะเลยแหละ อ้อและที่สำคัญอ่ะ คุณน่ะดูพิเศษกว่าคนอื่น
แล้วคุณอยากรู้ไหมว่าเมื่อ10 ปีก่อนอ่ะผมเป็นยังไง ก็เมื่อ10 ปีก่อนอ่ะผมแตกต่างจากตอนนี้มาก ถ้าจะให้พูดว่าต่างจากฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้ การงานผมก็ธรรมดา จบจากมหาลัยธรรมดา ถ้าไม่ใช่เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆชามหนึ่ง ที่ผู้หญิงคนนั้นทำให้ผมกินทุกๆวัน ผมก็คงมาไม่ถึงจุดนี้ได้หรอกครับ
แล้ว ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ ก็เพราะเธอเหรอ
ใช่ครับ เธอเป็นคนขยัน เธอทำให้ผมกล้าที่จะต่อสู้กับอุปสรรค และทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลก เพราะว่าเธออยู่ข้างๆผมครับ ตอนที่ผมได้มีโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศ เธอก็รอผมตั้ง10 ปี แต่ตอนนี้เธอไม่ต้องรอผมละ เพราะว่าเราแต่งงานกันแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ กลัวภรรยาผมเป็นห่วง
เออแล้วเธอสวยไหม
ที่สุดเลยล่ะครับ ที่รักผมกลับมาแล้วนะ วันนี้มีคนมาชวนผมคุยอีกแล้วนะ ตอนนี้ ผมก็มีทุกๆอย่างแล้ว แต่สิ่งที่ผมขาด ก็คือคุณ เหงาจัง เหงา เหงาจังเลย อ๋อ
ขอโทษนะคะ
ครับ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 
ค่ะ
คุณครับ
ฟีฟ่าใครให้คุณบอกเพื่อนร่วมงานของฉัน ว่าคุณเป็นแฟนฉัน
ขวัญ เราก็คบกันมา5 ปีแล้วนะ แล้วทำไมผมจะบอกเพื่อนคุณไม่ได้ล่ะ
คุณไปบอกเพื่อนๆเลยนะ ว่าคุณไม่ใช่แฟนฉัน
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมผมต้องทำแบบนั้น
ฉันบอกให้คุณทำ คุณก็ต้องทำ ไม่งั้น ฉันจะเลิกกับคุณ ได้ เพนมานี่
นี่ขวัญแกไม่กลัวเขาจะไม่ยอมบ้างเหรอ
ฉันมั่นใจว่าฟีฟ่ามันต้องยอม ผู้ชายคนนี้เป็นควายฉันจูงจมูกมานานแล้ว ฟีฟ่ามันไม่เลิกกับฉันแน่นอน
ฮัลโหล
ฉันหิวข้าวฉันอยากไปกินบุฟเฟ่ต์
เออคุณตอนเนี้ย ผมปวดท้องมากๆเลยอ่ะผมพาไปพรุ่งนี้ได้ไหม
อ้าวฟีฟ่าคุณสัญญากับฉันแล้วนะ ถ้าคุณไม่มาฉันจะเลิกกับคุณ
เออคุณตอนเนี้ยผมปวดท้องจริงๆนะ
คุณต้องมาภายในครึ่งชั่วโมง แล้วฉันจะไม่เลิกกับคุณ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบไปนะ
ฮะ นี่ฟีฟ่าเขายอมแกขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เขารักฉันมาก
โอ้ขวัญผมทำกับข้าวเสร็จแล้วอ่ะเรามากินกัน
ไม่กิน ฝีมือคุณอะหมายังไม่แดกเลย
ทำไมคุณพูดแบบเนี้ยนี่ผมตั้งใจทำให้คุณเลยนะ คุณวันนี้มันก็มืดแล้วว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมพาไปกินข้าวข้างนอกแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันเลยไหม
ทำไมต้องพรุ่งนี้ฉันอยากกินสเต็กเนื้อวันนี้ เดี๋ยวนี้ด้วยถ้าคุณไม่รีบไปซื้อมาฉันจะเลิกกับคุณ
ได้ เดี๋ยวผมรีบออกไปซื้อให้นะ คุณรอผมแป๊บนึง
แต่แกก็อย่าชะล่าใจไปล่ะ ถ้าเขาเลิกกับแกจริงขึ้นมา แกจะเสียใจนะ
ฉันไม่สนใจหรอกแค่กระดิกนิ้วทีเดียวอะ หมาก็มาแล้ว
ขวัญผมกลับมาแล้วนะ
คุณรู้ไหมวันเนี้ยวันเกิดฉัน
ผมจำได้
จำได้ด้วยเหรอ สมองหมาปัญญาควายแบบคุณอะจำได้ด้วยเหรอ ถ้าคุณยังจำไม่ได้แบบเนี้ย เราเลิกกัน
ขวัญ ผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมเอาเงินพวกนี้ เป็นของขวัญวันเกิดคุณนะ ผมให้วันนี้เลยคุณ
ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้วันเกิดคุณ ไปดื่มกับผมไหม
คุณเนี่ยรู้ใจเขาจริงๆเลย เดี๋ยวเขารีบออกไปนะ วันนี้ไม่กลับนะไปกินกับเพื่อน
เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงอ่ะ
ผู้ชาย ต่อไปเขาอาจจะเป็นผัวใหม่ฉันก็ได้
ขวัญ นี่คุณมีคนใหม่แล้วเหรอ กลับมาคุยให้รู้เรื่องนะ
อย่ามาขึ้นเสียงฉันนะ ฉันไม่ชอบ ถ้าคุณรับไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย ทำไมรอบนี้มันยังไม่ตามอีก เดี๋ยวโดนแน่ นี่ ตกลงจะไปไหม ไอ้ฟีฟ่าหมาข้างรัก จะไปไม่ไป ถ้าไม่ไป ก็เลิกกันตรงนี้แหละ
ไม่ไป ผมเป็นหมามา5 ปีแล้ว ผมได้ยินคำบอกเลิกจากปากคุณเป็นร้อยๆครั้ง หมาตัวเนี้ย คงไม่เหมาะกับผู้หญิงแบบคุณ ผมเหนื่อยกับคุณมากแล้วขวัญ คุณมันก็แค่ผู้หญิงเห็นแก่ตัวไปวันๆน่ะ ร้องหาแต่ผัวผัวผัว แล้วต่อไปเนี้ย คุณไปเรียกผู้ชายคนอื่นว่าผัวเถอะนะ ผมยอมปล่อยคุณเข้าป่าแล้ว เราเลิกกันเถอะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ